แล้วนะคะ เดี๋ยวไปดูว่ากรมควบคุมของมลพิษเนี่ยเขาดูแลอากาศ ทีนี้อุทยานเนี่ยกรมอุทยานนะคะเขาได้มีการใช้เทคโนโลยีดาวเทียม แล้วก็อากาศยานไร้คนขับ แก้ไขปัญหาการลุกลามของไฟป่า ซึ่งอันนี้ก็ได้ผลดีในเรื่องของการแก้ไขปัญหาไฟป่าเลยทีเดียวละค่ะ นายนฤพลทิพยมนทานะคะผู้อำนวยการสำนักป้องกันปราบปราม และควบคุมไฟป่ากรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชท่านได้กล่าวถึงกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชเนี่ยนะได้ใช้เทคโนโลยีการควบคุมไฟป่า โดยเฉพาะเขตป่าภาคเหนือที่พบจุดความร้อนจำนวนมากเลยทีเดียว แล้วก็บ่อยครั้งเกิดขึ้นในพื้นที่ของจังหวัดตาก ลำปาง แล้วก็แม่ฮ่องสอน จึงจำเป็นต้องใช้เทคโนโลยีภาพถ่ายดาวเทียม ตรวจหาจุดความร้อน โดยร่วมกันกับสำนักงานพัฒนาเทคโนโลยีอวกาศและภูมิศาสตร์สารสนเทศนะคะ ขององค์การมหาชนหรือว่าจิสด้าเนี่ยเพื่อใช้การวิเคราะห์แล้วก็สนับสนุนข้อมูล ด้วยการตรวจหาไฟป่าที่ใช้ดาวเทียมใน เป็นดาวเทียมสามตัวด้วยกันนะคะ ตรวจหาจุดความร้อนในพื้นที่ป่าอนุรักษ์ ป่าสงวนแห่งชาติ แล้วก็ป่าอื่นๆทั่วประเทศเลย ซึ่งดาวเทียมเองก็จะเป็นเครื่องมือตรวจพบความร้อนที่มีโอกาสเป็นบริเวณเกิดไฟไหม้ได้อย่างแม่นยำ ควบคู่ไปกับการใช้เฮลิคอปเตอร์บินสำรวจ ส่งเจ้าหน้าที่แล้วก็ลำเลียงน้ำเข้าไปดับไฟการลาดตระเวนตรวจหาจุดเกิดไฟป่าในพื้นที่เนี่ยทำได้ทั้งภาคพื้นดิน หอดูไฟ อากาศยาน แล้วก็การนำเทคโนโลยีตรวจหาไฟจากอากาศยานไร้คนขับหรือว่าโดรนเนี่ยมาช่วยด้วยนะคะสำหรับการใช้โดรนสำรวจเนี่ยเขาบอกว่ามีการตรวจรับตรวจจับความร้อน ป้องกันไฟป่าเขาใช้โดรนลาดตระเวนแล้วก็ส่งภาพทันทีเลยนะคะเป็นภาพเรียลไทม์เลย หากจุดใดพบความร้อนโดรนก็จะส่งข้อมูลไปในมือถือหรือว่าคอมพิวเตอร์ของเจ้าหน้าที่ทันทีสิ่งสำคัญเทคโนโลยีโดรนก็ยังมีศักยภาพบินตรวจการเป็นเวลานานหลายชั่วโมงได้เลยนะคะ แล้วก็มีรัศมีทำการเนี่ยไกลทำให้รู้พื้นที่ว่าพื้นที่ไหนกำลังจะเกิดการประทุหรือมีความร้อนใต้ดิน โดยทราบข้อมูลการสั่งการดับไฟป่ากันได้แบบทันท่วงทีนะคะ